พี่ใจครับขออนุญาตพูดคุยสักหน่อยครับ
ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร้องกับน้องชายสุดที่รักนะครับน้องกันนะครับแล้วก็มีโอกาสได้
พี่หนึ่งครับพี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ร่วมเวทีกับน้องนิดนะครับ น้องนิดคาราบาว
ครับ ผมเป็นเกียรติมากๆครับ
เป็นเกียรติมากเลย ผมบอกว่าผมเป็นน้องเท่เพราะว่าผมออกอัลบั้มน้อยกว่าเขา เลยเป็นน้องเขาไงเขารุ่นพี่
ครับ
ต้องดูรุ่นพี่ว่าทำอะไรผมก็ทำตามเขา
ครับ
นะการดูไว้ดูรุ่นพี่เขาทำอะไร
ครับ
ทำตามเดินตามเขา
ครับ
ให้ผมเล่าไหมครับว่าเขาทำอะไรบ้างหลังเวทีเมื่อกี้นี้
วันนี้ต้องบอกว่าพวกเรานี่มีความสุขมากนะครับเราได้มีโอกาสมาร้องเพลง
ครับผม
ต่อหน้า บรมครูของพวกเราอีกหนึ่งท่านนะครับคืออาน้อยสุรพลโทนวนิกนะครับขอเสียงปรบมือให้อาน้อยด้วยนะครับ วันนี้ให้เกียรติมานั่งฟังพวกเราร้องเพลงนะครับแล้วก็ มาด้วยใจจริงๆนะครับอยากมาพบ เจอพวกเรานะครับ วันนี้เป็นคอนเสิร์ตของ ครูชาลีนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้านะครับทำคอนเสิร์ตให้น้อยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ดีไหมครับพี่หนึ่งฮะ ครับผม แต่ของ พี่สาวผมนะครับพี่หมูดาวใจยังไม่ถึงวัยนะครับพี่ยังโอเคอยู่นะฮะ กราบสวัสดีพี่หมูด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่หมูดาวใจด้วยนะฮะ
สวยมากๆครับวันนี้แต่งตัวสวยมากๆเลย
ครับ สวยมากนะครับออกมาร้องเพลงนี่ผมต้องใช้คำว่าผมสักการะเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ผมเรียกว่าเจ้าแม่ตะเคียนขาวนั่งอยู่บนหน้าเวที
พี่ให้เกียรติ ให้เกียรติ
เป็นพี่สาวที่เคารพรักจริงๆนะฮะ
ครับ
เป็นคนน่ารักมากนะฮะครับผมวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นะครับที่มา
ขอบคุณอาจารย์มากๆเช่นกันครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆวันนี้ได้มาร้องเพลง
ร่วม ขอบพระคุณพี่หนึ่งด้วยนะฮะพี่เพลงเพราะมากครับพี่
กับอาจารย์ธนิต คือตอนแรกผมได้เห็นเพลงนี้ใน list book แล้วก็แบบได้ร้องเพลงกับพี่เท่อุเทน
ครับ
แล้วก็อาจารย์ธนิตผมรู้สึกว่า โอ้โหผม ตายตาหลับแล้วเพลงนี้
อย่าเพิ่งตายฮะ
เป็นเพลงที่ไม่แต่ผมยังไม่รีบตาย
อย่าเพิ่งตายฮะ
ผมยังไม่รีบตายผมแค่รู้สึกว่า
เพราะว่า คนนี้ยังไงเขาก็ต้องไปก่อนนะฮะ
ผมบอกว่าผมฟินมากๆกับเพลงนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ผมชอบการที่คือต้องบอกว่าเราไม่ได้ซ้อมกันเลยวันนี้เพิ่งมาซ้อมกัน หลังเวทีก่อนขึ้น
หลังเวทีเมื่อกี้ฮะ
ไม่ได้หลังเวทีหน้าเวทีเลย
ใช่ครับ
ผมมาเดินเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วก็พี่หนึ่งเขาก็ชี้ว่าตรงนี้สโลว์นะแล้วสโลว์อะไรวะ
ใช่
สโลว์อะไรวะดู
แล้วอาจารย์บอกว่า เดี๋ยวรอสักชั่วโมงนะเดี๋ยวครูโซโล่ก่อนสักชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้น
แล้วดูสิเมื่อกี้นัดกระเท่ข้างหน้าเวทีท่าน ผู้ชมเห็นไหมครับ นี่คือไลฟ์คอนเสิร์ตจริงๆเราไม่ได้
ครับผม
lip sync นะครับเมื่อกี้พี่หนึ่งสั่งเลย
ไลฟ์มากๆครับ เมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้วเพลงจบไปแล้วนะฮะ
มันจบไปแล้วนะฮะแล้วหันหาพี่หนึ่งยังเล่นอยู่เลยพี่หนึ่งก็บอกว่า เจ้าจากพี่มาเจ้าจากพี่มา
ผมก็คุยอะไรกันวะคุยอะไรกันวะ แล้วก็ขึ้นมาเจ้าจักอ๋อต่อใช่ไหมโอเคได้
ครับ
ครับผม
ก็โอเคนะหมดหน้าที่ของพวกเราสามคนแล้วนะฮะ
ใช่ครับ ศิลปินท่านต่อไปครับ
ท่านต่อไปนะครับต้องบอกว่าเป็น
ครับผม
Golden Song สายเลือดใหม่นะครับคู่นี้น่ารักมาก
เฮ้ยมีใหม่กว่าผมอีกเหรอฮะ
กระหนุงกระหนิงอ้าวคู่นี้น่ารักมากนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำเลยนะครับ
ครับผมเขาคือ
เป็น ศิลปินแห่งชาตินะครับคุณอา รุ่งฤดีแพ่งผ่องใส
โอ้โห คนนี้ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ คุณชมพูฟรุตตี้นะครับ
อ๋อคนนี้ก็มีสิทธิ์เป็นศิลปินแห่งชาติต่อไปในอนาคตไหมฮะ
ศิลปินแห่งชาติไม่มั่นใจว่าจะแกจะอยู่ถึงตอนได้รับหรือเปล่านะฮะ
อ๋อไม่แน่ใจ อ๋อเพราะว่าเขาต้องมีอายุของเขา
ใช่ใช่
ที่จะไปถึงตรงนั้น
สุภาพไม่ค่อยดีนะฮะตอนนี้
ครับ ผมว่าเข้าเพลงดีกว่าครับเดี๋ยวไม่จบคอนเสิร์ตครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับศิลปินแห่งชาตินะครับคุณอารุ่งฤดีแพ่งผ่องใสและพี่ชมพูฟรุตตี้ครับผม
ขอบคุณครับ